คนทราบดีนะครับว่าคุณแม่ดูแลทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เป็นหน้าที่ผู้จัดการตลอดในเรื่องงานนะซึ่งแม่ผมเก่งมากครับทำงานเพื่อผมมาตลอดแล้วก็มาถึงตอนนี้ด้วยอายุเขาที่เพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็แต่ก็มีความเครียดนะครับเป็นเรื่องเรื่องอปกตินะครับความเครียดแล้วก็หลังๆเนี่ยก็มีคนที่ทั้งผมและแม่เนะี่ยตกว่าเออเราจะมีคนมาช่วยดูแลเพื่อที่จะ,จะให้คุณแม่เนะี่ยสบายขึ้น,นะน,นและแข็งแงขึ้นนีก็คือพี่โบนี่แหละครับคนนี้แหละครับแล้วก็ หลักแกก็จะมีทางเพียจากเรื่องงานซึ่งซึ่งผมก็เข้าใจมาตลอดแล้วก็ประมาณนั้นแรัก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดหน้อยแล้วก็ตอนนี้ก็สบายใจอยู่ในการดูแลคุณหมอมาตลอแล้วตกใจไหมอยู่มีการบล็อกไอจีเกิดขึ้นไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตกใจอะไรแต่ก็มาเริ่มมาแข็งขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆที่ผ่านมามันก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆปกติอะไรนี่คมีมานานมากแล้วครับผมมีมาตลอดก็เป็นปกติก็ หลังๆด้วยด้วยเรารู้สึกว่าเออเราเข้าใจแม่มตลอดเ,เข้าใจมากจริงแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมเข้าใจนะทุกคนรอบตัวเข้าใจแล้วกเออ็เข้าใจหรือส่งบสนุนใจแม่มตลอดก็ผมเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ช่วงผัดเรียนแล้วก็แล้วก็รู้ว่าแม่ผมกว่าเออต่อสู้กันนะ จะปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้คุยได้เคลียร์กันเองนครับจริงคุยกันตลอดเลยคุยกันเรื่องเป็นเรื่องปกติเลยครับคุยกันตลอดเลยครับคุณแม่บอกก่อนเนะว่าแบบคืออาจจะแบบบลองเพื่ออะไรอะไรเงี้ยไม่นะไม่นะผมก็ผมก็รู้ของทุกคนนี่แหละครับใช่เพราะว่าตัวผมเองก็ยังบอกผมทงานทุกวันเลยครับก็ทํางานทุกวันอย่างนี้มาเป็นเวลานานมากๆแล้วครับเกี่ยวกับเรื่องการบล็อกไอจีได้คุยกับคุณแม่เรื่องนี้ไหมครับไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยเลยผมก็อยู่บ้านก็ถามถามนี่คืออะไรเรื่องปกติเราคิดเราคิดว่าสาเหตุมาจากอะไร ้แลวมันเป็นเรื่องเล็กๆน,น,น้อยๆที่มันอยู่ในครอบครัวผมแบบมานานมากแล้วครับผมแล้วก็มันไม่ได้มีอะไรครับแต่ว่าพื้นฐานก,ก็คือทุกคนเข้าใจกันเข้าใจมีความรักให้กันแต่ก็คือเรื่องปกติ<ช>ทั่วไปใช่ไหมล่ะที่ไม่เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานไม่ได้เป็นางานักเรืเ่องงานเรื่องงานเป็นหลักเรื่องงานเป็นหลักคือจริงๆต้อง อาจริงผมผมเข้าใจว่าทุกคนมีความเป็นห่วงแล้วก็อ,อยากเขาเรียนยังไงเป็นห่วงแล้วก็แบบผมได้รับความเป็นห่วงเยอะมากเลยคือขอบคุณมากจริงสหรับผิดความเป็นห่วงนะแต่ว่าเรื่องบาดเรื่องมันเป็นเรื่องที่เซสซิทีฟจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าจะผมให้ผมพูดอะไรไปเนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ผมส้ายมันก็ทำลายแม่แล้วก็ทำลายตัวผมเองมันก็ไม่ไม่เป็นประีตกาน,น,นะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็ อยู่ในความเข้าใจและก็ความรักแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในความดูแลคุณหมอเรียบร้อยแล้วนายเองอธิบายให้กับเฟิร์นอย่างไรบ้างจริงๆเฟิร์นแล้วก็ทุกคนรอบตัวเข้าใจหมดเลยแล้วก็รักแม่รักทุกคนไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันเลยทุกคนรอบตัวไม่มีปัญหาเรามีแต่ความหวังดีความรักที่ดีมีแต่ความมีแต่ความให้คับแล้วก็มีแต่ความเข้าใจกันเวอหลายคนก็บอกว่าอาจจะเป็นอนนอาจจะยุบ จ,จ,รจริงผมก็ทำงานตามปกติมานานหลายปีมากแลวครับกลับมาบ้านก็นนได้พูดคุยบ้างกินข้าวอะไรคือผมก็ทำตามปกติทุกอย่างทีง่มันมีมานานมากแี่นายจะใช้ชีวิตปกติกับแม่เหมือนเดิมประการไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ก็มันเป็นป,นปนจากความเครียดเรื่องงานเราอะไรครับที่ที่มันคงสะสมแล้วก็ด้วยด้วยความรักที่เอดูแลเรามาตลอดแล้วก็บวกกับตอนนี้มันเป็นช่วงที่ทัานไปแลก็อยาก ให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ต้องการกําลังใจมากๆนะไม่อยากให้มีใครมาบันทอนกาลังใจอะไรเราอยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกําลังใจพวกเราทุกคนเลยอ,อยาให้ผ่านอะไรเครียดมากเนละเครียดครับเครียดมากครับตอ,อนนี้ที่สัมภาษณ์ก็เครียดนีครับ <c oughs> เครียดมากครับใช่<ๆ>แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างมันใช้เวลามันใช้เวลาจริงไม่มีอะไม่มีทั้งตัวผมทั้งคนรอบตัวผมไม่มีใครอยากทำไห ใช่เราใช้เวลาใช้เวลาแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนด้วยความเข้าใจกันอยู่คแสดว่าตัวเราเป็นห่วงความสุขแม่หรืว่าความสุขดคนผมเป็นห่วงทุกคนอย่างเป็นห่วงทุกคนอยู่แล้วอย่างที่วันนั้นที่คุณแม่โพสต์นั้นถ่ายจากบนต่างแบบแกละแกละอาจจะเดือดร้อนอย่างนั้นแะค่ะโพสต์ล่าสุดก็แบบฉันบล็อกเองอะไรอย่างเงี้ยนายตกใจไหมท่ากับกับสิ่งที่แม่โพสต์ล่แล้วก็ก็เห็นความกูโพลแต่ก็ ก็เข้าใจเข้าใจแย่มันเป็นเรื่องเซรษิกีฟมากจริงๆครับจริงๆมันมันอยู่ในเรื่อง process นะครับมันอยู่ใน process นะครับแต่ก็ไม่อยากให้มันเร่งรีบอะไรใจเย็นให้เวลากันเลยครับแล้วก็สนับสนุนกันแบบนี้กำลังใจเต็มที่ทุกอย่างเต็มที่กับจุดปัจจุบันทุกอย่างทําอะไรผมก็เต็มที่สุดด้วยความรักแลบความอย่างแต่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆบางเรื่องมันก็แบบมันเกิดขึ้นกันได้แต่ก็ตอนนี้ก็มีแต่ความเข้าใจแล้วก็คุณแม่ก็ กำลังสู้กับงนอยู่นะครับแล้วก็อย uh, <g ülme> ู่ในการดูแลคุณหมอทุกคนก็ให้เวลาครับ <g ülme> จริงๆมันเป็นเรื่องเซนสิทธิมากครับเรื่องครอบครัวทุก <g ülme> คนมันเป็นเรื่องเซนสิทธิผมขอให้ย้ำชัดเจนอีกครั้งว่าเรื่องในครอบครัว <g ülme> เป็นเรื่องเซนสิทีิจริงๆครับผมคงพูดแล้วก็ชี้แจงได้ชัดเจนได้เท่านี้นะครับว่าทุก <g ülme> อย่างมต้องให้เวลาแต่ทุกทกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันต้องมีทางแก้ปัญหาหรือว่ามันต้องมีทางแก้ไข,ขแล้วก็ทุกคนร่วมใจกันดีก็อยากให้สนับสนุนมองทุอ่างงเิีครมตวื อะไรก็แล้วนั้นทุกคนกำลังให้เวลาแล้วก็ช่วยกันอยู่ด้วยความรักจริงๆคืออย,อย่างที่ทราบก็บ้านผมก็จะมีกันอยู่สองคนมาตลอดตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆเ,เลยนะแล้วก็มีพี่ๆในวงการก็แวะมาบ้างคนที่ทํางานรอบตัวผมก็อยู่บ้านในแต่ละรังแต่ก็ยูดิคัสมีการเลี้ยงพเพจพาเพจได้นะดูดูแท็กเข้าไปดูนะครับ เป็นอะไรที่แม่ลำลักมากนะแล้วก็หลังก็มีนี่ยมีพี่โบมาออกงานกับผมเพราะวแม่เขาก็เห็นด้วยว่าเขาเหนื่อยมากลนะ้วผมก็อยากพักผ่อนนะไรครับแต่ตอนนี้ก็อ,อยู่อยู่กับคุณหมอก็สบายใจแม่กับบางคนแบบจับยุงนั่นจับยงนี่อยูอ่แล่แม่อะไรก็จับยงอะไรเงี้ยงางนตะัวอย่างไรนบ้างที่แบบเป็นดราม่าไปทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยจริงๆนะผมมองข้ามไปเลยเออมองข้ามปัญหาทุกอย่างไปเลยเพราะเรารู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็ ม่ได้ไม่ไมีอะไรเราอยากลับๆเรามีแต่ความรับนอกให้กันอย่างเดียวความเข้าใจอย่างเดียวเลยใบให้กําลังใจเราอย่างไรบ้างเอ่อให้กําลังใจครับใบเป็นคนที่โพสิทีฟมากครับแล้วก็เอ่อซัพพอร์ตกันตลอดแล้วก็ส่งกําลังใจให้กันตลอดเลยไม่ใช่แค่ใบทุกคนรอบข้างตัวผมนะครับตัวใบใชเข้าใจครับได้คุันนี้เราเาบรรลับความสำคัญในกานเกิดแต่ราไม่ได้ท่านมากตัวเราเองเราเริด้วยวันนี้เราเราบรรลับ ร้าไงก่อนหนือเลยก็ทําทุกอย่างตามปกติมานานมากแล้วมีขอย้ำอีกทีว่าก็ทําทุกอย่างตามปกติก็ทํางานนู่นนี่เนี่ยก็มีเวลามีเวลามีเวลาครับผมแล้วก็มีความเข้าใจกันตรงกันคือนายก็ยืนยันเลยว่าตลอดเวลานานไม่ได้เปลี่ยนไปเลยใช่ก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมงานผมก็มีแต่มีแต่ยุ่งขึ้นทุกวันเืลยครับผมใช่แตรว่าหลคนจะทราบข่าวปัญหาเขาบอกว่าคนก็บอกว่านายไม่มีเวลาให้แม่เลยอะไร ไม่จริง่ะไม่จริงพยาย้ำชัดเจนอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ผมเป็นนิมคือเราก็ทำงานเล้วมีคนบ้างงานมัมีเวลาเพื่อมีเวลาส่วนตัวทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็ทำอย่างนี้ตามปกติของผมมานานแล้วจริงจริงเครียดไหมที่เขาบอกว่าติดแฝดจนแน่งวนไม่เครียดไม่เครียด ว่าเราดีเนีย่ยว่าเราก็าใช้ชีวิตกระจำวันอย่างเดวแม่ก็ปกติมีเวลาแม่ก็ปกติ<ช><ช>ไม่ได้เปลี่ยนไปเลยต้องครับผมก,ก็ก็รู้ว่ามันมมันันนเกิดอ,อะไรขึ้นครับซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงเวลาที่เออ่ process ในช่วงการปรับผ่านเปลี่ยนอย่างนั้นขอ,อให้เวลาอย่างเดียวเลยแล้วก็อย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่งในเรื่องตัวนี้มันก็เป็นเรื่องที่สัมผัสกันนะพูดไปสุดแม่คนที่ผลกระทบก็คือตัวผมเองก็อยากให้ทุกคนมีความซัพพอร์ตมีความสบายใจให้กันและกันมีความ หวังดีกับกันและการบอ้ตัาคนใบไปทำกิจกรรมกับคุณแม่บ่อยขึ้นไหมคะอะไรแบบนี้การไปเพลินไปทำกิจกรรมคุณแม่ไปเจอไปทานข้าวไปอะไรแบนบ่อยขึ้นก็ปกติครับว่างก็ปกติแล้วเป็นยังว่าใบก็ยังดีกับแม่ปกติใช่ครับยังเป็นลูกสาวที่รักไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันทัั้้งนนไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นครับผมใช่อยากบอกอยากบอกกับทุกคนนะเพราะว่าบางบเพราะถ้าเฉลี่ยหลายคนอย่างเงี้ยก็คุณแม่ก็เพิ่โดนหนังดีดันมาโน่ไปอีกมีช้ำเนี่ยที่มโนไปอีกยังไงก็ใช ทำในแบบคนเขาบอกว่าให้แบบไล่ปล่อยเมอไไม่เถออะไรเงี้ยเออเขาพูดอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเลยครับผมก็ถือว่านั่นคือความเป็นห่วงที่มอบให้กับคนที่ใกล้ชิดของผมนะครับทุกคนทุกคนมีแต่ความหวังดีผมผมเห็นมาหมดแล้วมีแต่ความหงใหงิดมีแต่ความหวงดีเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้าเราเข้าใจกันทุกคนรอบตัวผมเข้าใจกันเรามีเราัอบอร์ะกันแล้วก็เดินไปข้างหน้าเยอะเราไม่มีมาขีดฝ่ยหลังอะไรครับเราเดินไปข้างหน้าเยอะนายตำตวจคุณแม่ไม่อยากว่าโดนอะ ก็เป <łość> ็นห่วงมากครับผมเป็นห่วงมากก็แน่นอนว่าเขาเขาก็เขาก็อ่านครับเขาก็เขาก็เครียดแลรอยเ้วก็ให้คด้โซเชียลเยอะ่อยก็โซเชียลไหมเพราะว่ามันเคาตอนนี้ก็อยู่ในมือหมอแล้วผมก็สบายใจคือคุณหมอห้ามให้ไม่ให้ดูโซเชียลเลยปะคะเด็กอันนี้เป็นเรื่องการรักษาบอกไม่ได้อันนี้คือคุณแม่้องผม อย่างข่าวที่เกิดก็เป็นการทบความสัมพันธ์ของเรากบบเปพื่อนความสมานองของกับเพื่อนยังทดีแล้วก็พัฒนาดีต่อขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ใช้ชีวิตทุกวันสปอร์ตทุกคนไม่ใช่แค่เนคนรอบข้างตัวขอก็สปอรดีเองแล้วก็พยายามอีกทีนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริงจริงๆอให้เวลาแลก็ทุกคนก็รู้สึกว่าส่งทำงานที่ดีๆให้กันและกันมีความหวังดีต่อรลกมนยด้วยกันดีก นายคนะอยากจะบอกอะไรกับคนที่าเป็นหัวของเราหรือเสกข่าวเราอยู่หรือว่าคนที่เข้าประสบปัญหาเทียบกับนายอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าคนที่เป็นหัวก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมรับทราบถึงความเ่็นใจนะครับส่วนคนที่เจอปัญหาผมก็ผมรู้สึกว่านี่แหละครับชีวิตมนุษย์มันมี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 กับเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ก็ทุกอย่างพื้นฐานอยู่บนความรักความเข้าใจแล้วเดี๋ยวให้เวลามันแล้วเดี๋ยวก็จะหาไปด้ี่ดีครับ